สวยด้วยใจบุญด้วย 6 สาวสวยสายบุญ งดงามทั้งกายและใจ ว่ากันว่าคนสวยมักจะใจบุญ สงสัยจะจริงๆ เพราะดาราสาวในวงการบันเทิงหลายคน ยิ่งระดับนางเอกด้วย ทั้งสวยทั้งใจบุญกันแทบทั้งนั้น แต่จริงๆ นอกจาก 6 สาว ดาราสายบุญในลิปซิงค์นี้ วงการบันเทิงบ้านนี้ยังมีดาราอีกเพียบที่ชอบทำบุญ ช่วยเหลือคนอื่น เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่น่ารักให้กับทุกคนได้เลย นางเอกคนสวยใจบุญสำหรับอ้ำพัชราภาที่ถ้าเป็นเรื่องการทำบุญ สาวคนนี้ไม่เคยออกหน้า ส่วนใหญ่จะมักทำบุญแบบเงียบๆ จนกลายเป็นข่าวขึ้นมาเองบ่อยๆ แถมว่าใครตามไอจีส่วนตัวของเธอจะรู้ว่า นอกจากทำบุญเป็นประจำแล้ว ยังใจบุญช่วยประกาศตามหาสัตว์เลี้ยงหายอยู่บ่อยๆอีกต่างหาก สายบุญที่แท้ทรูอีกสาวหนึ่งเบร่า ราชินี ที่ไม่ว่าจะต้องไปไกลแค่ไหนลำบากแค่ไหน ไม่เคยหวั่นขอให้ได้ทำบุญให้จิตใจผ่องใส ได้ช่วยเหลือคนอื่น เบลล่าจัดใหญ่จัดเต็มเสมอ สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กงานบุญเล็กใหญ่หรือระดับประเทศล้วนผ่านมือเธอมาแล้ว เรียกว่าเป็นคนสวยทั้งใจบุญที่แฟนคลับอยากร่วมทำบุญมากที่สุดเลยทีเดียว สายบุญตัวจริงอย่างโบวี่ที่ไม่เคยขอแค่ทำบุญไหว้พระอย่างเดียว แต่ยังปฏิบัติธรรม และเป็นจิตอาสาแถมยังกำลังใจจะจัดสร้างสถานที่เผยแพร่ธรรมอีกด้วย เรียกว่าถ้าเป็นเรื่องบุญโบวี่อุทิศให้เต็มร้อย สาวสวยสายบุญอย่างจอยที่ไม่เคยห่างจากการทำบุญเลย ทั้งสวยทั้งช่วยเหลือสังคม งานบริจาคและงานบุญต่างๆ เรียกว่าสวยด้วยใจบุญด้วยนางฟ้าดีๆนี่เอง เรื่องทำบุญสร้างวัดสร้างพระ เรียกว่าเป็นเรื่องถนัดของสาวสวย แก้มปุ๋ม ปริยาดา ไปแล้วดีกว่า เพราะที่ผ่านมาทั้งช่วยเหลือทั้งระดมทุนแบบเต็มที่จนแฟนๆให้ฉายาว่าเป็นนางร้ายสายบุญไปแล้ว ส่อง ดาราใจบุญพาเลท บริจาคสู่โควิดผ่าวิกฤตร้อน โคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แพร่ระบาดอย่างหนัก ผลจากเหตุการณ์หวาดผวาครั้งนี้ส่งผลให้ผู้คนต่างหาอุปกรณ์ต่างๆ มาป้องกันตนเอง ทั้งหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ถุงมือ ทำให้มีการกักตุนขาดแคลนมาอย่างต่อเนื่อง สภาพดังกล่าวกระทบถึงบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาล เนื่องจากอุปกรณ์ทางแพทย์ไม่เพียงพอ กระทั่งท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตฉุกเฉินในขณะนี้ มีหลายฝ่ายต่างออกมาบริจาคหรือให้ความช่วยเหลือนักรบเสื้อกาว รวมไปถึงกลุ่มศิลปินดารา ดังเช่น ณเดชน์บริจาคเงิน 2.5 ล้านให้โรงพยาบาลต่างจังหวัด คือภาคใต้และขอนแก่น โดยณเดชน์ได้มอบเงินทั้งหมดแบ่งเป็น 6 โรงพยาบาล ได้แก่ 1. โรงพยาบาลสุราษฎร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นจำนวนเงิน 400,000 บาท 2. โรงพยาบาลปัตตานี ร่วมบริจาค 400,000 บาท 3. โรงพยาบาลยะลา ร่วมบริจาค 400,000 บาท 4. โรงพยาบาลตรัง เงินบริจาคของโรงพยาบาลตรังร่วมบริจาค 400,000 บาท 5. โรงพยาบาลสงขลา 400,000 บาท 6. โรงพยาบาลขอนแก่น เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,500,000 บาท เมื่อมีณเดชน์ก็ต้องมีนางเอกสาวขวัญใจคนไทยอย่างญาญ่า ได้ตัดสินใจบริจาคเงิน 3 ล้านบาท เพื่อมอบให้กับ 6 โรงพยาบาล โรงพยาบาลละ 500,000 บาท นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง คุณมิว พร้อมด้วยน้องชายคนสนิท กรับ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงศ์ได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับโรงพยาบาลชลบุรี ซึ่งเป็นเงิน 150,000 บาท ด้านแต้วก็ขอเป็นอีกส่วนหนึ่งกำลังใจให้คุณหมอพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมบริจาคเงิน 3 ล้านบาท ให้โรงพยาบาลสู้โควิด รวมถึงซื้อหน้ากากอนามัย และเซฟตี้ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยนักแสดงสาวได้แจ้งบิลบริจาคไว้ในไอจีส่วนตัวมีดังนี้ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ 300,000 บาท โรงพยาบาลวชิราภูเก็ต 300,000 บาท โรงพยาบาลชลบุรี 300,000 บาท โรงพยาบาลนครพิงค์ 300,000 บาท มูลนิธิ 300,000 บาท โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 300,000 บาท ศิริราชมูลนิธิ 300,000 บาท มูลนิธิครอบครัวข่าว 150,000 บาท ซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่ อารยาได้มอบเงินให้กับมูลนิธิจำนวนเงิน 1 ล้านบาท โดยผู้จัดการส่วนตัวโพสต์รูปพร้อมข้อความระบุว่ากราบขอบพระคุณ โรงพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล รามาธิบดี ผู้ช่วยคณะฝ่ายกิจการพิเศษที่สละเวลามารับเงินบริจาคของคุณชมพู่อารยาในเช้านี้ด้วย เครื่องช่วยหายใจ ระบบปิดจะทำงานได้ กว่าจะระบบเปิด ช่วงผู้ป่วยโควิดได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า ขอบคุณแทนชาวดารา หรือว่าชาวคนที่ติดโควิด อนุโมทนาบุญด้วย ด้านเบลล่าได้ปรึกษากับทางหมอกล้อง แพทย์ที่สัมผัสกับภัยโควิด -19 อย่างใกล้ชิดก่อนที่จะตัดสินใจบริจาคเงิน 2,500,000 บาท มอบเพื่อให้กับโรงพยาบาลทั้ง 5 โดยนางเอกสาวบอกว่าติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแพร่ระบาดไวรัสร้ายนี้มาตลอด และอยากให้จะมีคนมาช่วยเหลือ โดยก่อนหน้านี้ได้มีการปรึกษากับทางหมอกล้อง เพื่อจะสั่งซื้อชุด PPE เพื่อมอบให้กับคุณหมอและเจ้าหน้าที่ แต่ทางหมอกล้องได้บอกกับตนเองว่าชุดแพทย์จะต้องได้รับการยอมรับกับทางแพทย์ เพราะชุดโดยทั่วไปไม่สามารถที่จะนำมาใช้เพื่อป้องกันได้จริง โดยเบลล่าร่วมบริจาคให้กับทางแพทย์จำนวน 5 ดังนี้ 1. ศิริราชมูลนิธิจำนวนเงิน 500,000 บาท มูลนิธิรามาธิบดีจำนวนเงิน 500,000 บาท โรงพยาบาลมงกุฎเกล้า 500,000 บาท เงินบริจาคสำหรับสถาบัน 500,000 บาท โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ 500,000 บาท รวมทั้งสิ้น 2,500,000 บาท คิมเบอร์รี่ ร่วมบริจาคเครื่องอบฆ่าเชื้อ UV 10 เครื่อง ร่วมมูลค่า 42,500 บาท เพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาล แม่ลาน จังหวัดปัตตานี 2 เครื่อง โรงพยาบาลพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา 2 เครื่อง และจะทยอยมอบอีกต่อไปจนครบ 10 เครื่อง โบวี่ดาราอีกคนที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลด้วยการซื้อการหน้าผากอนามัย เพื่อไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่กำลังขาดแคลน แต่กลับต้องเซ็งอย่างหนักเมื่อสินค้าที่สั่งและส่งไปให้โรงพยาบาลกลับไร้คุณภาพ ไม่ตรงสเปคที่คิดไว้ แถมบางส่วนยังขึ้นรา โดยโบวี่ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเตือนภัยค่ะ โบสั่งหน้ากากอนามัยบริจาคให้กับโรงพยาบาลยะลา ปรากฏว่าของไปถึงบางมากไม่มีไส้กรอง ใช้ไม่ได้จริง ไม่ได้ตรงสเปคต้องมี 3 ชั้น กำลังทำเคลม หวังว่าจะได้เคลมได้จริงๆ ใครจะสั่งระวังด้วยนะครับ นอกจากนี้ท็อป ทำโครงการเล็กๆ เชิญชวนพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ เช่นหน้ากากอนามัย เครื่องอบฆ่าเชื้อ เป็นต้น เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลท้องถิ่นที่ยังขาดแคลนเครื่องมือในการติดต่อโควิด-19 โดยมีคนบันเทิงมาร่วมบริจาคในกิจกรรมนี้มากมายได้แก่ คุณฮาน่า รัศมีแขก เป็นต้น